โอเคครับ สวัสดีชาว Freestyle สองทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานกับคลิปนะครับ วันนี้มาแปลกหน่อย ไม่เคยทำคลิปแนวนี้มาก่อนนะ ถ้ามันผิดพลาดประการใดนะครับ ผมขอกราบอภัยตรงนี้นะ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกับการรีวิวตัวละครใหม่ครับ เฟย นะครับ อันดับแรกเลย สำหรับเฟยนะครับ เฟยเนี่ยเป็น ผู้เล่น free position นะฮะ คือถ้าเราได้เธอมาเนี่ย เราจะสร้างเป็น position อ่าตำแหน่งใดก็ได้นะครับ ในทุกตำแหน่งเลย เลือกส่วนสูงได้นะครับ สวย สวย ก็สวยอ่ะ โอเคครับ ก็เฟยเนี่ยเป็นตัวละคร crossover จากเกม T on T นะครับ มาจาก T on T นะฮะ ตัวละครนี้หาได้จากไหน อ่า โอเคครับ หาได้จากตรงนี้ครับ เป็นกิจกรรม Fei is here นะครับ เป็น Pick Up Event อุ๊ย เพลง ขอปิดเพลงในเกมแป๊บนึงนะครับ โอเค ก็คือ Pick Up Event นะครับ ก็สุ่มเนี่ยนะฮะ โดย มีโอกาสออกก็กดไปก็มีโอกาสออกสี่ระดับนะครับ แล้วแต่ระดับก็จะเลือกอีกว่าออกแบบไหน ซึ่งกดหนึ่งครั้งใช้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ แคต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วการกดหนึ่งครั้งเนี่ย ถ้าไม่ได้หรือได้ก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้แต้มมิราเอจขึ้นมาหนึ่งแต้ม นะครับ ซึ่งแต้มนี้ อ่า ซึ่งแต้มตัวนี้มัน อ่า สามารถเก็บเพื่อแลกเฟยได้ ในกรณีที่เรากดแล้วไม่เจอเฟยนะครับ อ่า ก็คือมันจะใช้หมดหนึ่งร้อยแต้มก็คือกดกดหนึ่งร้อยครั้งนั่นแหละนะฮะ ซึ่งถ้าเราจะเอาหนึ่งร้อยครั้งจริงๆ ราคาที่ถูกที่สุดก็คือ สองหมื่นสองพันแปดร้อย แคช หรือตีเป็นเงินดอลก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ดอลนะครับ ไม่ประมาณหรอกก็ สองร้อยยี่สิบแปด ดอลตีเป็นเงินไทยประมาณราวๆ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาท สำหรับใครที่อยากดูผมอ่า สุ่มนะฮะ น้องเฟยตัวนี้ย้อนกลับไปดูอ่าไลฟ์ก่อนอันนี้นะครับ โอเค อ่ะ เรามาอธิบายความสามารถของเฟยกันนะฮะ เฟยเนี่ย โดยพื้นฐานแล้ว อ่า คะแนนค่าการคะแนนการฝึกฝนของเฟยเนี่ย จะได้มาแค่ ยี่สิบ นะฮะ เพียงแต่ว่า มัน ทดแทนด้วยการที่ว่าเฟยเนี่ยสามารถเลือก attribute ที่เราอยากได้บวกเจ็ด แต่อันนี้คือบวกเจ็ดแล้วเราสามารถเลือกได้เองนะฮะ เลือกได้นี่คือก็คือกดเลือกได้เลยบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่จากกี่ตัดก็ได้ แต่รวมกันแล้วได้เจ็ด อ่า อันนี้คือความความโกงอย่างหนึ่ง อย่างที่สองครับ สร้างมา แล้วมี movement speed บวกสิบสองนะฮะ ตรงนี้จะเห็นบวกหกนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันบวกสิบสองครับ เอาให้ดูนะฮะ นี่ครับ บวกสิบสอง มาถึงก็มี movement speed บวกสิบสองเลย โอเค อ่า ถ้าได้มาเราจะได้แค่นี้ก่อน เราจะได้แค่ อ่า basic สามอย่างนี้ ส่วนอีกสามอย่าง เป็น part effect นะฮะ เราจะต้องเติมซื้อเพิ่ม นะครับ ต้องเติมซื้อเพิ่ม ก็คือต้องสุ่มให้เจอหรือใช้แต้มแรกนะครับ บัตรพวกนี้ อ่า ซึ่ง อ่า บัตรพวกนี้ก็จะไปเสริม status พิเศษ อันนี้ครับเป็น shoot motion ก็คือจะทำให้ อ่า shoot motion ก็คือจะมี jump shoot มี short dunk หรือ long dunk นะครับ เร็วขึ้น เขาบอกว่าก็นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเร็วขึ้นจริงไหม คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำมันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอให้ดูว่าเราก็เปรียบเทียบกันให้ดูเนาะ อันที่สองคือ Basic Attribute อันนี้ผมทำไปแล้วนะฮะ ก็คือผมเติมซื้อไปแล้ว เลยไม่ได้กดให้ดูนะฮะ อันนี้ ใช้ อ่า ถ้าใช้แล้วจะได้ Attribute all บวก ไม่ไม่ all ครับ ก็ ก็ได้ได้ mid middle บวกสี่อ่าสามแต้มบวกสี่ long layup บวกสี่ steal บวกสี่ hustle บวกสี่ Block บวกสี่ Rebound บวกสี่ speed บวกสี่ stamina บวกสี่ และอันสุดท้ายครับคือ extra attribute ตัวนี้อ่าจะบวก middle shot เปอร์เซ็นต์นะฮะ middle shot เปอร์เซ็นต์สาม point shoot success rate เปอร์เซ็นต์นะฮะ long layup range เปอร์เซ็นต์ steal speed middle block range movement speed stamina back แล้วก็ stamina recover อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์เริ่มเห็นความโกงของตัวนี้ยังครับ <laughs> โอเค แล้วเรามาดูราคากัน อ่า มาดูราคาของพวกนี้กัน อ่า basic basic part เนี่ย basic part อันนี้ อันเนี้ยใช้ สิบ แต้ม Mirage ในการแลกมานะฮะ สิบ แต้ม อันนี้ใช้ สิบห้า แต้มนะครับสำหรับ Extra Attribute และ ยี่สิบ แต้มสำหรับ Shoot Motion นะฮะ โอเค เรามาดูท่าชูตกันดีกว่า อ่า ท่าชูตก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็มันจะเหมือนอาริอ่ะ เหมือนอาริอ่ะ เออ คล้ายๆอาริรวมกับ รวมกับเกจูโร่อ่ะ มันคล้ายๆกันนะฮะ ลอง dunk เหมือนไอแซคครับ เหมือนดรไอแซคเลย คล้ายๆดรไอแซค เนาะ มัน ผมดูไงก็เหมือนดรไอแซคอะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ในเกมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ เอฟเฟกต์ของมันก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นสีแดงๆ เหมือนมีดอกกุหลาบเนาะ น่าจะเป็นดอกกุหลาบ กลีบกุหลาบดอกอะไรล่ะ เออ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการ เดี๋ยวอันนี้คือการ test ความเร็ว motion ต่างๆนะฮะ เดี๋ยว มันจะมีภาพทางซ้ายเนี่ย เดี๋ยวจะเป็น motion ปกติตอนที่ยังไม่ได้กด ไม่ได้กดเอ่อใบ attribute พิเศษของมันนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นการที่กดแล้ว ที่บอกว่าเพิ่มความเร็วในการยิงนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันว่า มันเร็วกว่าหรือช้ากว่ากันยังไงฮะ โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับสำหรับ FEI นะฮะเรื่อง speed อ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าจากใจคนเล่นนะ <laughs> แต่จากแต่ถ้าดูจากวิดีโอทุกคนก็อาจจะเห็นความความแตกต่างแล้วเพราะผมจะผมจะ slow ให้ดู แต่ว่าจากใจคนคนคนจับเล่นมาได้สักพักแล้วก็ ไม่ต่างอะฮะ ความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างมากขนาดนั้นนะสำหรับตัว attribute ทำให้เร็วทุก motion ทุกอย่างเร็วขึ้น มันก็เร็วขึ้นไหมเหรอจาก จากความรู้สึกที่เล่นคือไม่ครับ ไม่ได้เร็วขึ้นขนาดที่เห็นเห็นขนาดเห็นว่าเอ้ยมันเร็วขึ้นนะ ก็ไม่ฮะ โอเค ก็สำหรับ FEI นะฮะ ใคร อยากจับเป็น จับเป็นเจ้าของก็จับจองเป็นเจ้าของก็ มีถึงวันที่ สิบห้าเดือนหกนะครับ ก็ อยากเสียตังค์ก็จัดไปฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการกดสุ่ม นะครับเพื่อตามหาใบที่เหลือถ้าไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้ผมก็จะ อ่าเรียกว่าไงเรียกว่ากดแลกตามแต้มเมลิเอทของผมแล้วเพราะผมซื้อมาแค่พอที่จะกดได้ทั้งหมดสามสิบห้าครั้ง นะครับก็คือผมเหลือ อ่าอันนี้จะใช้ยี่สิบแต้มในการแลกและอันนี้ใช้อีกสิบห้าแต้มในการแลกก็คือสามสิบห้าครั้งผมเติมมาแค่นี้นะฮะ โอเคสามสิบห้าครั้งเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมจะกดครั้งทีละหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะกอเทปไปเรื่อยๆนะฮะผมจะใช้สูตรเดิมคือครั้งที่แล้วผมกดครั้งละทีละหนึ่งครั้งแล้วมันได้เพราะฉะนั้นผมจะกดครั้งทีละหนึ่งครั้งเหมือนเดิม เดี๋ยวยังไงผมจะกอเทปให้ถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวผมกอเทปให้ฮะเดี๋ยวกอใช้คำว่าอะไร forward ไปให้ก็แล้วกันแหมใช้คำว่ากอเก่าเหลือเกิน ว้าว ว้าว สามสิบวัน เป็นอ่า stat พิเศษครับครับโอ้โหอบวกสองโกงเข้าไปใหญ่อีกโอ้โห วันนี้แบบ น้องจะทำกูเรา แล้วเอ้ย ครั้งสุดท้ายครับ จบกันฮะ ไม่มาก็จบกันฮะ โอเคครับ ไม่มา โอเค ทีนี้เราจะได้แต้มเมลเอสนะครับ มาทั้งหมด สามสิบห้า แต้ม เดี๋ยวขออนุญาตกดรับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทั้งหมด สามสิบห้า แต้มนะครับ ที่ผมต้องใช้ อ่ะ เรามาดูกันครับสำหรับแต้มเมลเอสนะฮะ นี่ฮะ หนึ่งร้อย แต้มเราจะแลกเฟยได้นะครับ ยี่สิบ แต้มแลกเป็น motion นะครับ และ อ่า สิบห้า แต้มแลกไป extra สิบ แต้มแลกไป basic นะฮะ สำหรับคนที่เปิดได้เฟยแล้วนะครับ แล้วมีแต้มละเอียดสักสิบเนี่ย ผมแนะนำว่าเอานี้ก่อนนะฮะ มากกว่าอันนี้ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันโอเคกว่า เพราะมันบอกทุกอย่างอย่างก็ตั้งสี่นะฮะ มันหรือถ้าเป็นสายยิงอ่ะ จริงๆก็เอาอันนี้ก่อนได้นะ มันแล้วแต่คนแหละเนาะ โอเค สำหรับผมน่าจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับตัวของเฟย อ่า มีคำถามด้านใดสอบถามก็คอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับ หรือใครอยากเห็นตอนที่ผมสุ่มและได้เฟย ก็ย้อนกลับไปดู อ่า ไลฟ์ฟรีสไตล์ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในการรีวิวตัวเฟยนะฮะ โอเค ตกหล่นด้านใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ